ความชื้นน้อยเมล็ดใสใบสวยต้องเอนซิก้า ผมหนูรัตน์หนูการเกษตรนะครับ ปัจจุบันก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเคมีเกษตร แล้วก็ดูแลเกษตรกรเรื่องเกี่ยวกับนาข้าวนะครับ ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นถึงกระบวนการเก็บเกี่ยวผลผลิต พร้อมทั้งดูแลเกษตรกรเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งให้กับกรมการข้าวครับ ปัญหาเชื้อราที่จะเจอมากๆเลยในช่วงต้นจะเป็นโรคใบขีดใบจุดนะ แล้วก็โรคเมล็ดด่าง โรคไหม้ แล้วก็โรคคอรวงช้ำนะครับ ในช่วงตอนระยะโน้มรวงครับผม เพื่อเมล็ดที่สวยและน้ำหนักดีเนี่ย ผมจะใช้เอนซิก้าควบคู่ไปกับแชปเตอร์นะครับ สูตร ศูนย์ ยี่สิบหก สามสิบ ด้วยนะครับ จะทำให้น้ำหนักของรวงข้าวนั้นนะจะโน้มรวงสวยมากเลยครับ เอนซิก้าเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราจะใช้ช่วงตั้งท้องนะครับ จะเป็นช่วงประมาณ สี่สิบห้า วัน แล้วก็จะใช้อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงระยะแทงรวง อันนี้สำคัญมากเลย จะป้องกันโรคเมล็ดด่างได้ดีมาก แล้วก็โรคคอรวงช้ำด้วย ส่วนระยะสุดท้ายถ้าเราอยากให้ใบสวยจนถึงระยะเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะใช้ตอน เจ็ดสิบห้า วันอีกหนึ่งครั้งครับ เพื่อป้องกันรักษาใบไม่ให้เสียหายจากเชื้อราเข้ามารบกวนนะครับ
หลังจากที่เราใช้แชปเตอร์ ศูนย์ ยี่สิบหก สามสิบ ควบคู่กับเอนซิก้า ลดจำนวนเมล็ดลีบ ข้าวเมล็ดเต่ง รวงสวย แถมเพิ่มผลผลิตอีกนะคะ
การผลิตข้าวเป็นเมล็ดพันธุ์นั้นน่ะสำคัญมากๆคือเรื่องความชื้น เอนซิก้าดีมากๆก็ตรงที่เวลาเก็บเกี่ยวไปขายแล้ววัดความชื้นเนี่ยความชื้นต่ำมากเลยนะครับ แถมยังน้ำหนักดีเหมือนเดิมครับผม อยากฝากเกษตรกรทุกท่านนะครับ ทดลองใช้หรือหาซื้อมาใช้เลย เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอย่างมากเลย ก็อยากมุ่งหวังให้เกษตรกรทุกคนเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วได้ผลผลิตดีเหมือนกับตัวผมครับ
น้ำหนักดี เมล็ดเต่ง ข้าวรวงสวย เสริมด้วยแชปเตอร์ ศูนย์ ยี่สิบหก สามสิบ ค่ะ
ความชื้นน้อยเมล็ดใสใบสวยต้องเอนซิก้า